สะดุดมือแม่เลี้ยงของแอฟสะออนได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับทิมพิธานนกุลจับพิรุธที่มือแม่ยาย ต้องบอกเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นวินาทีที่หลายคนจับตามอง เมื่อทิมพิธาเดินทางมาร่วมศพวันคืนเดือนที่ 4 ไม่ทอดทิ้งแอฟสะออนในวันนี้ต้องให้กำลังใจในการสูญเสียคุณพ่อโดยเป็นวินาทีเผชิญหน้าครั้งแรกของแอฟสะออนกับทิมพิธาซึ่งงานนี้ทิมพิธานั้นก็ได้พาลูกสาวน้องพิมพิมมาร่วมไว้อาลัยในงานศพด้วย ล่าสุดคุณยายหมีนั้นก็หรือคุณแม่เลี้ยงของแอฟสะออนนั้นก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับทิมพิธานนกุล โดยก็บรรยายว่าจะได้เห็นระบุข้อความว่าช่วงเยียวยาหัวใจทำไมอะไรไม่ผิดนะภาพ2แฮชแท็กว่าที่ทำไมไม่ผิดนะภาพ2ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ยายหมีนั้นก็ได้โพสต์ภาพทิมพิธานนกุลได้ทำเอาชาวเน็ตก็สะดุดที่ตามือที่บอกเลยว่าคนไหนหรือคือชาวเน็ตต่างคนก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอย่างเช่นดูอาจจะมือยายหมีแล้วยายหมีก็บอกว่าขวาโอเคนะคิดเหมือนกันเราเลยก็เชียร์คนโตแต่ทำไมรู้สึกว่าคนเล็กนั้นของจริงค่ะแล้วแต่คนแม่แอปเลยเย่ๆเป็นกำลังใจให้กับยายหมีนะคะแม่เมื่อวานนี้ พอเชียร์สงสัยสงกรานต์วันนี้ก็ยังเชียร์พ่อ ส้มอยู่นะคะและนนกุลน่ารักไปช่วยงานทุกๆวันเลยล่ะค่ะ